สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้
จ้ะมีมาสองคันนำเสนอเป็นกระบะเชิงพาณิชย์ของเรานะคะ
ค่ะ อือหือ
เป็นตู้เย็น
ค่ะ
ตู้ตู้ฟิตเลยนะ Toyota Hilux Revo นะคะ
รีโว
ตัวนี้นะ
ค่ะนะคะ
อ่าคันนี้ที่เราจะนำเสนอนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด
จ้ะ
เป็นตู้ของ เอ็ม พี ซีนะคะ
โอ้โห
ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะตัวนี้นะ
ถูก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 เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวดีเซล
นะคะ
ดูไว้เลยนะคะ คันนี้จะ
อ่าฮะ
ทะเบียน หนึ่งเจ็ดแปดแปด นะคะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ เป็นทะเบียนราชบุรีเดี๋ยวกำลังแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพเพราะว่ารถคันนี้มันเพิ่งเข้ามานะคะ
จ้ะ ถูกต้อง นั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว body กันนะคะ รอบๆก่อนแล้วกัน
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะอันนี้ยางนะคะ
อือฮึ จ้า
ถ้ามาดูรถกับมะเหมี่ยวกับพี่เดือน เราจะมีโปรให้นะคะ
จ้า
เราจะดูยางให้คุณลูกค้าต้องย้ำกับ
อ่าฮะ ยางต้องใหม่
มะเหมี่ยวกับพี่เดือนค่ะ
นะ ก่อนออกยางต้องใหม่สี่เส้นนะคะต้องใหม่เท่านั้นนะคะ
จ้ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกแล้วที่สำคัญนะพี่เดือน
ค่ะ มีไฟตัดหมอกนะคะ
ตัวนี้
Hilux Revo ของเรานี่แบบว่าไฟนี่แบบส่องสว่างอยู่แล้วนะตู้ที่สำคัญเนี่ย
ฮัลโหลจ้ะ
ตัวนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด บอกได้คำเดียวว่า
ค่ะ
ตู้ใหม่มากนะคะ ตัวนี้ใหม่มากๆเลยนะคะ ตู้ได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนาะอ่านี่ค่ะดูภายในตู้นะสแตนเลสอย่างดีนะคะ
ค่ะ
เก็บความเย็นได้ดีมากๆนะ
จ้ะ
ตู้เนี่ยเขาทำมาดูเด็ดมีมีนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยแบบกันแบบว่ากันกระแทกเวลาเราใส่ของเวลาแบบของอาจจะบางทีไม่เต็มรถอาจจะเลื่อนไหลนี่คือการกระแทกกับตัวตู้กันไม่ให้ตู้บุบ
กันกระแทก ค่ะ ใช่ของก็ไม่นี่ด้วยไม่เลื่อน
ใช่เพราะตู้บุบเนี่ยจะไม่เก็บความเย็นนะเพราะข้างในเนี่ยส่วนมากเขาก็จะอัดเป็นไอ้นี่ไปไงโฟมใช่ไหมเพื่อมันเก็บกับความเย็นนะคะตัวนี้ใช่ค่ะหมายถึงอ่าข้างในเนี่ยเป็นโฟม
ถูกต้อง ค่ะ อันนี้ได้สแตนเลส อืมอ่ะ ค่ะ
หุ้มด้วยสแตนเลสนะคะตัวนี้เนาะดูข้างหลังเขานะคะตู้อย่างดีแล้วข้างในดูไปแล้วนะคะมีกันชน
อ่ะข้างหลังเป็นยังไงบ้างป้า อืม ค่ะ
หรือตรงนี้สามารถพักของพักสินค้าได้นะคะตัวนี้แล้วเป็นกันชนได้ด้วยนะคะตัวนี้เหล็กทุกอย่างในในในรถคันนี้แข็งแรงคงทนหมดเลย
จ้า จ้ะ
นะคะตรงนี้นะ
นั้นเดี๋ยวเราพาไปดูด้านด้านในกันจ้ะ
ดูด้านในกัน
คันนี้นะคะ ด้านในของตัว อ่า รีโวนะคะ ภายในก็จะเป็นตัว basic ปกตินะคะคอนโซลหน้าทุกอย่างใช้การได้ดีหมดนะคะ
อ่าฮะ หัวเบรก หัวเกียร์ไปไหนแล้วเนี่ย
การันตีนะคะ รถไม่มีชนไม่มีคว่ำ แล้วตู้ เอ็มพี
ค่ะ
ซี เนี่ยค่ะ เพราะส่วนมากคนที่ใช้รถตู้เย็นจะเน้นเป็น เอ็ม พี ซี
อือฮึ
หนึ่งเพราะอะไรคะ หาอะไรได้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจุกจิก
จ้ะ
แอร์เย็นแน่นอนค่ะ ก็มาดู body ด้านหน้านะคะ จอก็จะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัวเดียวกับที่จอดจากโชว์รูมเหมือนกันนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นสัมผัสตรงนี้ได้หมดนะคะ option เล่นได้ตรงนี้นะคะอ่ะวิทยุอะไรพวกนี้ก็เป็น basic แอร์ก็สามารถที่จะปรับได้ แอร์เย็นมาก คือคันนี้ใหม่มากค่ะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอนนะคะ แอร์อุณหภูมิกดตรงนี้นะ เปิดปิดตัวนี้นะคะ ละลายน้ำแข็งตัวนี้นะคะ เราก็จะมีอ่าเปิดปิดพวกนี้ค่ะ มันก็จะมีตัวอันนี้โชว์ละลายน้ำแข็งอะไรพวกนี้เปิดปิดตัวนี้หมดนะคะสำหรับคันนี้เอาไปเลยพี่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอนอ่ะ
ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวนะคะ
วันนี้ ค่ะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะไป
ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ